ที่เห็นลุงโอ๊กถืออยู่นี้อันนี้ไม่ใช่ฟักไม่ใช่แฟงนะแต่เป็นน้ำเต้าน้ำเต้าสายพันธุ์ยาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามารถเอาไปทำอาหารอะไรกินได้บ้างแต่วันนี้ลุงโอ๊กจะลองแกงใส่ไก่ดูวันนี้ลุงโอ๊กมีเคล็ดลับจะมาแนะนำสำหรับผู้ที่เปิดช่องทำคลิปแล้วมีคอมเมนต์มาด่ามาก่อกวนมาบูลลี่เราอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจในการทำคลิปหรือดำเนินชีวิตเราไม่ต้องไปบล็อกให้ส่งผลกระทบต่อยอดวิวของเราเมื่อเราเปิดดูคอมเมนต์หรือเช็คคอมเมนต์ข้างล่างใต้คอมเมนต์จะมีเขียนบอกว่าซ่อนกดไปเลยครับกดซ่อนไปเลยครับซ่อนแค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปคอมเมนต์ของโปรไฟล์นั้นเราก็จะไม่เห็นอีกต่อไปทีนี้เขาจะด่าเขาจะดูถูกเขาจะบูลลี่ยังไงก็ตามเราไม่รู้เรื่องก็เท่ากับเขาบ้าอยู่คนเดียวเมื่อก่อนลุงโอ๊กโดนเยอะมากจนตะบะแตกจนต้องทำคลิปกระแทกกลับไปผลที่ได้รับมีคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาดูคลิปของลุงโอ๊กแล้วก็ร้อนตัวไปด้วยสุดท้ายเรากลายเป็นคนไม่ดีเป็นบทเรียนอย่างดีให้คิดได้ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปตอบโต้กับบุคคลเหล่านี้เพียงแค่เราปล่อยให้เขาบ้าอยู่คนเดียวด้วยการกดซ่อนแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเราก็สบายใจขึ้นแล้วปอกน้ำเต้าหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็มาตำพริกแกงพริกแกงลุงโอ๊กก็ตำใส่ข่าตะไคร้หอมกระเทียมแล้วก็พริกตั้งหม้อเติมน้ำจุดเตาแก๊สใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าสักหน่อยหนึ่งพอดีปลาร้าสดลุงโอ๊กหมดก็เลยต้องใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปแทนไปก่อนน้ำเดือดปุดๆแล้วก็ใส่ไก่ลงไปไก่นี่แช่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วนะวันนี้กินให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยครับใส่รสดีผงชูรสน้ำปลาปรุงรสไปเลยครับไก่ที่ลุงโอ๊กแกงอยู่เป็นไก่บ้านนะครับก็เลยต้องต้มนานๆหน่อยให้มันเปื่อยก่อนลุงโอ๊กจะปล่อยไว้สักชั่วโมงหนึ่งจะเอาฝามาปิดไว้แล้วค่อยเปิดดูค่อยเติมน้ำไปเรื่อยๆเคล็ดลับตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ไก่เปื่อยไวลุงโอ๊กใส่ช้อนไปด้วยนะครับพอแน่ใจว่าไก่เปื่อยแล้วก็ใส่น้ำเต้าลงไปแล้วครอบฝาเอาไว้รอจนน้ำเต้าสุกแล้วก็ใส่ใบนางรักลงไปเท่านี้ก็ได้แกงไก่ใส่น้ำเต้าแกงน้ำเต้าใส่ไก่ที่น่ากินน่าอร่อยสำหรับตัวเองแล้วครับการทำกับข้าวแต่ละคนบางคนเขาก็มีสูตรของเขาแต่ลุงโอ๊กไม่มีสูตรไม่มีตำราอะไรเลยทำมั่วๆไปเลยแต่ละอย่างบางทีบางอย่างอาจจะไม่เหมือนใครและอาจจะไม่น่ากินสำหรับคนอื่นนะครับเพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับชอบใครชอบมันอร่อยใครอร่อยมันครับคำพูดใดวาจาใดไปกระทบกระทั่งกับความรู้สึกของท่านผู้ชมท่านใดลุงโอ๊กก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงโอ๊กขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายปูนปูน